หนังสือ Standard Handwriting เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบนะคะลูก จะมองเห็นเป็นตัวอะไรคะ ค่ะ ตัว C นะคะ C cat แมวนะคะลูก ค่ะ เด็กๆพูดตามครูสีค่ะ ตัว C พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์เล็ก ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าฝึกคัดตัวอักษรตามรอยประนะคะ ให้เด็กๆฝึกคัดตัวอักษรตามรอยประ ด้านบนนี้นะคะ สามแถวคือตัว C พิมพ์ใหญ่นะคะลูก ค่ะ เด็กๆพูดตามครูสีค่ะ C พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์ใหญ่ ค่ะ เรามาดูด้านล่างกันนะคะ C พิมพ์เล็ก C พิมพ์เล็ก ค่ะ วิธีการเขียนก็จะง่ายนะคะ ตัว C คือเราเขียนเป็นเส้นโค้งนะคะ เหมือนกับรูปวงกลมนั่นเองนะคะลูก ค่ะ เราไปดูวิธีเขียนกันเลยนะคะลูก ค่ะ เริ่มต้นจากจุดนี้เลยนะคะลูก ลากจากข้างบนลงมานะคะ เด็กๆเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งไปทางซ้ายมือนะคะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะลูก ค่ะ ลากมาถึงเส้นนี้นะคะ เราก็จะได้ตัว C พิมพ์ใหญ่ค่ะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียน C พิมพ์เล็กนะคะ เขียนเหมือนกันเลย แต่ตัวจะเล็กนะคะลูก ค่ะ เราลากเส้นตรงนี้เลยนะคะลูก แล้วโค้งทวนเข็มนาฬิกานะคะ ค่ะ ลากมาให้ถึงจุดสุดท้ายตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ตัว C พิมพ์เล็กนะคะลูก ค่ะ เด็กๆฝึกเขียนนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะลูก อย่าให้ออกนอกเส้นประนะคะ ค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูก แล้วอย่าลืมคุณครูขอฝากเรื่องการรักษาสุขภาพของเด็กๆ ให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า เราต้องทำอย่างไรบ้างคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะลูก อย่าไปในที่ชุมชน คนเยอะๆ แล้วอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ